แต่ไม่ไรเดี๋ยวรอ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 แจกอันนี้หมดหมดแล้วเดี๋ยวจะมาทำใหม่
อ๋อใช่ค่ะ
นะ
นามบัตร
มันเยอะไงมันไม่ balance มันความ
อ๋อความ balance ไม่ได้
ความ balance ไม่ได้
ตายทุกเกิด
ความ balance ไม่ได้เนี่ยตอนหลังเนี่ยนามบัตรมาก็ยังเหลือใช่ไหมมาลองมามาเมืองไทยมามาสอนคอร์สยี่สิบห้าไว้ที่
งั้น งั้นพระอาจารย์ก็เติมเลขบัญชีฝั่งนี้เยอะ
อ่าใช่มีบัญชีหลายๆตัวมาใส่ไปมันจะได้ balance ใช่ไหม
ๆใช่
อ่าใช่แต่มันต้องมีบรรทัดให้มันครบสิบเอ็ดหรือว่าครบ
เก้าบรรทัดอ๋อ
เอ่อสิบสองอ่าเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายทุกข์อะไรเนี่ยต้องอันนี้ อ่าโอเคนะไปต่อเพราะว่าเวลามันน้อย อ้าวอันนี้นามบัตรอะไรนะคือว่า
มันต้องมีกี่อันจริงๆ
เคล็ดลับนามบัตรนะคือว่าอะไรนะ
ก็ได้ ให้ให้มันจบตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
ให้อะไรนะให้ชื่อบริษัทกับชื่อตัวเองให้เด่นชัดนะเบอร์โทรหรือว่าอะไรๆเนี่ยไม่ต้องไปทำให้ชัดแต่ขอให้เขาจับนามบัตรมาปุ๊บโอ้ชื่อเรานี่ชื่ออะไร พระอาจารย์พศพศถนอมทีปังคโลรู้แล้วพศเนี่ยพระสงฆ์ใช่ไหมไม่ใช่พี่สาวนะแล้วก็อะไรนะบริษัทอะไรสถาบันถนอมราชชีวิตเอาเด่นไว้ก่อนเอาประธานมูลนิธิพุทธเศรษฐ์เด่นไว้ก่อนเพราะว่าอะไรนะชื่อบริษัทชื่อที่เราทำงานหรืออะไรเนี่ยเอาเด่นไว้ก่อน เข้าใจไหมอันนี้ก็เหมือนกันเป็นหนึ่งในที่ลูกศิษย์ที่อาตมาว่าถือว่าสำเร็จที่อาตมาเล่าไปก่อนหน้านะว่าโอ้โหหลังจากเนี่ยเขามาทำนามบัตรให้เขาปุ๊บเนี่ยชีวิตเขาเปลี่ยนพลิกไปหน้ามือเขาก็ยังงงๆไม่เชื่อเขาไปจดบริษัทปุ๊บเนี่ยคนที่อะไรราชการเฮ้ยคุณทำอะไรก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่จดชื่อจดอะไรบริษัทอ๋อเสร็จแล้วปุ๊บมีออเดอร์มามีอะไรมาปุ๊บแป๊บเดียวนะไม่เกินสองสามเดือนห้าเดือนโอ้โหต้องซื้อที่สามสี่หาขยายกิจการอะไรเจริญรุ่งเรืองมาก
นี่ก็จะเอาโลโก้ตรงนี้ก็เอาถนอม ถนอมตรงนี้ รวบ รวบลง แล้วก็
แต่มาไปไทเปเนี่ยสมัยนั้นนะเวลาไป
ที่อยู่ แล้วที่อยู่แล้วก็รูปตัวเองแม่ก็มีชื่อร้านเนาะ
โทรศัพท์ปุ๊บแกเอารถ บิ๊กๆทั้งนั้นเลยมารับที่สนามบินแต่มาอยู่
อืม ก็ตรงนี้ก็เอาชื่อตัวเองใส่
อยู่ประเทศอินโดนั่งรถเนี่ยโตโยต้านี่ไม่ค่อยได้นั่งอะไรจะนั่งเบนซ์บีเอ็มอะไรอาพาธโอ้โหรถหรูๆทั้งนั้นเลยบางทีเรา
เออ ก็ชื่อตัวเองไว้ตรงนี้แล้วก็นี่ไง อืม
เรามันมันไม่เราก็ไม่ได้ไปเสแสร้งเราอยากจะ
แต่สองอัน ยาวนี่
เออ
นั่งนะแต่เราก็ไม่มี
ชื่อกับนามสกุล
ชื่อชื่อกับนามสกุลแล้วก็อีเมลไง
รถนะแต่รู้สึกว่ามันมีรถแบบมันอยากได้
เรียกให้มันจะแถว
ความฝันบางทีเราอยากได้รถอาพาธเราอยากนั่งแบบหลวงพ่อบ้างอะไรบ้างแต่พอไปโดนเนี่ยมันเหมือนแบบอะไรรถอะไรใหม่ๆบางทีคิดมามันได้นั่งหมดเลยเพราะว่าไปเจ้าเจ้าสัวมันเยอะนะ
ไม่คือแถว เก็บเขาเขียนแกงก็ได้เกิดก็ได้ เกิดเจ็บ ก็ได้
อืม
สังเกตหลวงพ่อจำเนียนบ้างหลวงพ่ออะไรที่เอ่อที่ดังๆไปปุ๊บโอ้โหบางคนเอาออกรถใหม่ให้เลยเพราะคนอินโดเนี่ยถ้าเป็นสายเซจีนเจ้าสัวจีน รวยทั้งนั้นเลยอ่ะ บางทีรวย อืมอ่ะอันนี้นามบัตรของใคร ซี ที โอ ซี อี โอ ของ อ่าอะไรเนี่ย I am ซี อี โอ Bank
อืม
อะไรนะไม่ใช่อะไร Biz นี่เอ่อ F Facebook หรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่
Facebook ใช่ไหมเออเห็นไหม Facebook นี่แหละนามบัตรเนี่ยแต่มาก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมอย่างกับว่าอันนี้ถ้าเป็นหลักการที่ว่าถูไม่ดี นะถูไม่ดีเนี่ยบางทีถ้าเรามอบมีมุมมุมหนังเนี่ยพีระมิดเห็นไหม เอ็นพีระมิดไหมอันนี้เนี่ยที่ว่าเมื่อกี้ที่ว่ามันไม่ดีแต่ทำไมของไอ้นี่มันรวยน่าดูเลยเจ้าของ Facebook
เออ มาร์คซักเคอร์เบิร์กเหรอ
เออ เนี่ยมันเป็นนามบัตรคล้ายๆเนี่ยเราเนี่ยหรือว่าเราลองดูก็ได้นะเราเอาชื่อเราไว้ตรงนี้แล้วก็อย่างนี้อาจจะดีหรือเปล่าหรือว่าไงเราไม่ทราบนะแต่เจ้าของ
อืม
Facebook เครียดไม่เครียดเราไม่รู้หรอกแต่แกน่าจะไม่เครียดนะแต่ว่าทีมงานแกดีไม่ดี
อืม อืม
ดี
นะ network แกดีไม่ดี
ไม่ดี
ผ่านไหม
ไม่ดีอ่ะตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้วใช่ไหม มีไลน์มามี WeChat มามีอะไรมา
ก็ไม่โดนหัวเว่ย แข่งไง
เหลือโดนหัวเว่ยแข่งนะ
ตอน อ่าคือ
อ่า ก็นี่แหละอาจจะไม่แน่นะ
ถูกแบ่งแยกถูกแบ่งแยก
ถ้าอาตมาในการวิเคราะห์อาตมาต้องมีสักวันหนึ่งล้ม
อืม
ทำไมถึงต้องมีสักวันหนึ่งล้มถ้าดูจากวิเคราะห์นามบัตรเนี่ย เรามาดูว่าต่อต่อ เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเรามาดูอย่างกับบริษัทโมโตโรล่าโนเกีย อีเลสันโซนี่เป็นไงตอนนี้เจอไหม เจออยู่มีอยู่อะ แต่แทบจะไม่ค่อยเห็นละ
ใช่
บางบริษัทเนี่ยเจ๊งไปแล้วนะ
ยังยังเหลือซัมซุงตอนนี้นะที่ยังเหลือยังเหลือซัมซุง
เออใช่เนี่ย บริษัทอ่า วีโวอะไรโอโป้อ่าหัวเว่ยอะไรเนี่ย
หัวเว่ยเจ๊งเกือบเจ๊งเลยนะ
เออใช่ ฮะ
หัวเว่ยมันเกือบเจ๊งเลยนะ
หัวเว่ยหัว
ที่เขาที่เขาไอ้นั่นกัน
ไม่
ไม่เจ๊ง
น่ะ
โอ้หัวเว่ยไม่เจ๊งหัวเว่ยนี่อันดับหนึ่งของจีนเลย
มันไปเจ๊งที่ไหนล่ะ หัวเว่ย
ไม่ใช่เขาเขาไม่ได้เข้าประเทศไทยไทยเขาไม่เข้าเขาเขาตัดสิทธิ์ลงให้มันเล็กลงไง
อ่าใช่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  ใช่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 หัวเว่ยนี่มันแต่มันเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของไต้เอ่อของจีนเลยอ่ะมันมัน
จีน
แต่ว่าเขาไม่ให้ขยายออก
มัน ใช่ใช่เขามันเพราะว่ามันเป็น
มันต้องมีอะไรสักอย่างล่ะ
มันเป็นมันเป็นอะไรมันมันไปสู้กับอ่าอะไรนะ Apple อ่า
เฟซบุ๊กเลย
เออ Apple
Facebook อะไรนะบางทีมัน
แล้วมันไปท้ากันกับอันเฟซบุ๊ก
บางครั้งเนี่ย เรามาดูแต่คนจีนเขาจะชอบใช้หัวเว่ยนะอ่าอันนี้อาตมาเราเมื่อกี้เราคุยว่าโอเคยุคเนี่ยมือถือมันก็อย่างนี้แล้วก็ก่อนที่จะมี Facebook มันไม่มีอะไรนะเล่นอ่ะ คิว คิว ไม่ใช่อ่า
ไอ ซีคิว
บีบี อ่า บี บี ก็บางคนก็เคยเล่นใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึง เอ็ม เอส เอ็น Yahoo อะไรนะที่เราคุยทักทายกันนะนะ
ยาฮูยาฮู
ใช่ Yahoo ใช่ไหมคุยติ๊กตองติ๊กตองเอาไปมาพวกนี้เดี๋ยวนี้เป็นใครเล่นบ้างอาตมาก็ไม่เล่นละ เอ็ม เอส เอ็น ก็ไม่เล่นละนะไอ้ Facebook นี่ก็เหมือนกันแต่มาว่าต้องมีสักระยะหนึ่งมันจะไปถึงอีกประมาณไม่ไม่นานละเพราะตอนนี้คนเริ่มหันมาเล่นนะติ้งตองติ้งตองอ่าติ๊กตองติ๊กตอกอะไรนะนะใช่ไหม
เล่นไลน์
อาจารย์เล่น
อาตมาก็ยังแอบแอบเล่นนะเราไปดูเด้อ
ยังยังเล่นไม่เป็นเลย
เอ่อ
TikTok มันเล่นยังไงไม่รู้นะ
ฮะ
เออ TikTok อ่ะได้
ได้แต่ฟังเป็นเห็น
มันต้องเข้าโปรแกรม
เออไม่เรายังยังไม่เล่นแต่มันสนุกนะเพราะถ้าอาตมาจับมาเปิดดูปุ๊บมันมันมี
กดไปเดียว
เล่น TikTok กับอินสตาแกรม
มก มกมกอ่ะมันมีอะไรนะ มันมีลามกบ้างมันมีตลกตลกบ้างมันมีอะไรบ้างพอเราดูปุ๊บนะบางทีเอ๊ะในอย่างหมออ้อมเนี่ยไม่สวยนะแต่พอมาถ่ายเอา
เออ
TikTok มาถ่ายเอ๊ะทำไมสวยนะดู
<laughs>
เป็นอาหมวยเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เอ๊ะเนี่ยแบบมันรู้สึกว่าเอ๊ะคนเริ่มชอบดูแล้วบางทีมันอะไรอะไรที่มันฮิตเนี่ยสังเกตเพลงที่มันออกมาปุ๊บอ่า มันมันออกมามันมันดูมันบางทีมันคลายเครียดอะแต่มาว่าเออมันเหมือนไม่เหมือน Facebook อะ Facebook เริ่มคนคนไม่ค่อยเล่นละตอนเนี้ยใช่ไหมถ้าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้เริ่มจะฮะ
เพราะเขาเก็บตังค์ไง เก็บตังค์ค่ะ
เอามาเก็บตังค์ใช่ไหม
เก็บตังค์ถ้าไม่เก็บตังค์มันก็
มันมีขอบเขต
จะให้เรามองเห็นได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์จากเดิม
เออนี่แหละ
ถ้าขอบเขต
ถ้าเราพ่วงกับเพจนะถ้าเฟซเราพ่วงกับเพจเหมือนเราเหมือนหมออะ
เออ เออ ก็นั่นแหละอาตมาก็เริ่มจะเบื่อแล้วนะอาตมาว่าต่อไป
อ๋อ
เออใช่เนาะ
อาตมาต้องมานั่งไลฟ์ TikTok ร้องเพลง
เวลาอันนั้นมันก็ ตัดออกไม่ไม่
ออะไรนะแบบอันนี้หน่อยเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่
เวลาเขาขายของอ่ะ ตามเพจนั่นแหละ
ไม่ถ้า TikTok มันเราสามารถขายได้นานอย่างนี้ไหมพระอาจารย์
ละเพราะว่า นานสิที่ถ้าคน
ต้องซื้อค่ะ ถ้านานอะถ้านานต้องซื้อแต่ถ้าไม่เกินสามวินาสามไม่สามนาทีหรือสามวินาทีมันมันจะไม่เสีย
ฮะ มันมีห้าสามสิบยี่สิบหนึ่งนาที
มันจะมีให้เราเล่นฟรีกับเสียตังค์แล้วถ้ากรณีคนมากดไลค์ถึงหมื่นเราได้ตังค์
อ๋อ
อืม
เขาจะคิดเป็นเหรียญให้เลยค่ะ
อ๋อ
อืมใช่
โอ
เราก็ไปบอกให้เพื่อนๆเนี้ยมาช่วยกันกดกดไลค์อ่ะ
้ อ่าฮะ
อืม
พอถึงหมื่นปุ๊บเราได้ตังค์ไง
อืม
อ๋อ
จะไม่เหมือน Facebook
อืม
ได้เงินง่ายด้วย
อ๋อ
เอาละอาตมาจะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน
แล้วแล้วเอาแล้วอย่าง YouTube เนี่ยเราเราได้ตังค์ยังไงฮะ
YouTube มันจะมี sub ของมันค่ะ ถ้าเราลงไปอ่ะ
ยอด sub
sub เท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
เออ
ถ้ายิ่งมีคนมาขอโฆษณาอย่างเงี้ยมันก็จะจ่าย
เออเนี่ย ผมยังงงเนี่ยไอ้ subscribe subscribe อ่ะมันกดตรงไหนอ่ะ
ไม่สับตะไคร้ก็เอามีดมาขุดตะไคร้
ไม่ การดูอะ
สับ
เออ
ตะไคร้แล้วก็ไปสับ
ตะไคร้ใช่
เออ
สับไง
ใช่ใช่พี่
เออว่ะ subscribe แต่ว่ามันมีสับตรงไหนวะ
เนี่ยอาตมามีดมีแล้วเดี๋ยวไปขุดมาแล้วก็มาสับสับแล้วก็ได้ตังค์แล้วอย่างเงี้ย
เออ ก็มันก็มีแค่กดถูกใจ แล้วข้อความมันก็แชร์ใช่ไหม
แล้วสับตะไคร้
กดติดตามครับ
ฮะ
สับสับตะไคร้คือกดติดตาม
ต้องกดติดตาม กดติดตามครับ
โอ
ค่ะ มันเป็นศัพท์วัยรุ่นนี่แสดงว่าเรารุ่นเดียวกันลูก
้ เออนี่นี่นี่เออ
โอ้ยลูกเรารุ่นเดียวกัน
อ๋อกดติดตามเราก็ว่าไอ้ฮะ
เพื่อนมันมีเพื่อนผม
อาตมาก็
มันบอก subscribe subscribe
ทำ
เหรอ
เราก็
ใช่มันได้
เออ
ตรงไหนว่า subscribe วะ
ตังค์เขาได้ตังค์
ตาม
อาตมาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกพวกเนี้ยอาตมาอาตมา
ไอ้นั่นน่ะไอ้เด็กในหมู่บ้านเราอะ
เฮ้ยแสดงว่าเรายังวัยรุ่น
เริ่มทำเฟซบุ๊กได้กับพระอาจารย์ลัคโน
ทำไมให้ไม่ทำอ่ะจะได้ตังค์
มัน
เออ
เห็นท่าน
มัน stream เป็น
อาจารย์ธนนท์ท่านไลฟ์สดเอ๊ะท่านไลฟ์ยังไงอ่ะสอนอาตมา
มันได้ชั่วโมงละห้าร้อยเจ็ดร้อยแต่มันนั่งเล่นเกมทั้งวันไงก็นั่งเล่นคอมพิวเตอร์นั่งเล่นทั้งวันมันเล่นเก่ง
ตอนนั้นไม่รู้มีลูกศิษย์วัด ลูกศิษย์หลวงปู่เณรคำอยู่ที่เล็กซ์
เล่นเกมไอ้เกมไม่ชอบเล่นโทรศัพท์
เอลเอเนี่ย อาตมาตื่นเต้นมากเลยนะโอ้โหพอมาทำไลฟ์สดปุ๊บมีคนเห็นอาตมาโอ้โหอาตมา
แต่ก็ไม่ชอบเกมนั้นนะ ก็ไม่ชอบเล่นก็ไม่เล่น มัน
เริ่มประมาณน่าจะประมาณเกือบสองปีสามปีที่แล้วเนี่ย
ทำ TikTok เด้ ได้เงินง่ายตาย
เริ่มติดนะพอหลังไลฟ์สดเนี่ยเริ่มติดแล้ว
อืม
มันไม่ง่าย
แต่
เห็น
เพจ
ตอนนี้เริ่มอยากจะเปลี่ยน
ไอ้ปะกิ่งมันชอบทำ
เพจมันดังแล้ว
ใจไปใช้ TikTok แล้วนะ
ไม่มีไม่ไม่รู้ถ้าพี่ไม่รู้พี่พี่ไม่ไม่กดให้มันแล้วไม่ไม่รู้
โอเคอ่ะต่อไป อันนี้ไม่ใช่สีจิ้งผิงคนนะคนละคนนะ
มันมีปัจจัยมากกว่านั้นไม่ใช่ว่า
นี่ดารา
มันมันไม่ได้มีแค่นั้นหรอกมันฝั่งนั้นมันก็รวยกันทั้งประเทศอย่างนั้นแหละ
อืม อ่ะเรามาดู นามบัตร
ไปไม่ง่าย
นะ
ใครไม่รู้จักบ้างคนเนี้ย
หรอกอันนั้นไม่ง่าย
อืม โอบามา
โอบามา
อืม
อดีตนายกอะไรนะประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี
ที่ไหน อ่า
ยู เอส เอ
อินเดีย
ยู เอส เอ อเมริกาแล้วชื่อดีดูสิอ่า
อ๋อไม่ใช่
อ่า โอบามาอะไรนะ ใช่ใช่ดูว่ามันมีอะไรปิดไว้ตรงเนี้ย
มี
มี นะมีเงินมีอะไรมีอำนาจมีอะไรคุมหมดเลย ถ้ายิ่งลักษณ์หรือว่าทักษิณทำนามบัตรอย่างเงี้ยแต่มาว่ารอดยังอยู่เมืองไทยได้อยู่ แต่ น่าจะสายไปซะแล้ว เรามาดูตรงเนี้ย
ปิดทางลง
ตรงข้างล่างเนี่ยเขาปิดไหมอันนี้ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะแต่มันมันปิด
ปิด ปิด
เราเราเราคิดว่าถ้าเราคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะไปหาโอบามาเนี่ยไปง่ายไม่ง่าย
ยาก
อย่า
ยาก ใครจะไปปลงพระชนจะไปฆ่าจะไปอะไรเนี่ยดูบริการนะว่าแกจะเอาลงเครื่องไปไหนปุ๊บเนี่ยต้องมี เครื่องบินประกบมาดูอะไรนะบริการเครื่องบินด้วยนะเดินนี่มันต้องเคลียร์ยิ่งยิ่งผู้นำทางอเมริกานี่โอ้โหแบบว่าชีวิตเนี่ยมูลค่าแบบหลายล้านมากเพราะว่าเนี่ยศัตรูมันเยอะ
อ่า
ถ้าไปที่ไหนเนี่ยเขาต้องมีแบบต้องความปลอดภัยสูงมากเขาไม่ได้เอาทหารของของไทยนะเขาต้องเอาทหารของเขาด้วยอะไรด้วย
ใช่ฮะ
นี่แหละบางทีไม่ไม่ว่าอิลงอิรักอิหร่านไปที่ไหนโอ้โหแบบว่ามันต้องยกทหารไปเป็นกองกองเลยนี่แหละไหมจะเข้าหาตัวยากเพราะอะไรเรามาดูกันใช่ไหมเขาปิดประตูตรงนี้ ต้องตรวจต้องสแกนแต่อาตมาเองเนี่ยเคยไปจับมือกับอะไรนะ ราชาอะไรกษัตริย์ของบรูไนละ ตอนอาตมาเข้าไปมาก็ไปชุดนี้เลยนะแต่ไม่ได้รัดขาแล้วก็อาตมาก็มีหมวกใส่ด้วยพระลูกศิษย์อาตมาเป็นครูสอนเป็นครูสอนหนังสือข้างในสุลต่าน
เออ อืม
เขาว่าอาจารย์เชิญอาตมาไปเนี่ยพอดีเป็นวันเกิดเขาเป็นวันชาติวันพ่อวันอะไรเนี่ยวันก็ห้าพันวาเลยนะจะเป็นช่วงเดือนแปดหรือเดือนตุลาช่วงนี้ไม่รู้ เข้าไป อาตมาไม่ได้เป็นแขก วี ไอ พี แบบต้องว่าโอ้โหแบบอันนี้นะก็เหมือนกับคนทั่วไปนะก็ไปเข้าคิวตั้งแต่แปดโมงอ่ะโอ้โหเข้าคิวเช็คแล้วเช็คอีกเช็คแล้วเช็คอีกประมาณเกือบโอ้โหไม่รู้กี่ด่านนะตรวจตรวจเช็คเช็คเช็คเข้าไปเนี่ย พอเข้าไปเนี่ยห้ามถ่ายรูปห้ามเอากล้องไปนะแต่ลูกศิษย์อาตมานี่แกไม่รู้แกไม่สนใจเพราะว่าไปแกเจอพวกข้างในพวกแกสนิทดีครับแกเป็นครู อ่าเข้าไปปุ๊บโอ้โหเขาเลี้ยงฟรีกินฟรีเลยสามวันสามคืนเลยกินฟรีอ่าอะไรฟรีแล้วก็แจกของด้วยคล้ายๆเราเป็นอะไรถุงพระราชทานเนี่ยจะแจกแล้วก็พออะไรกินอะไรอิ่มปุ๊บประมาณเที่ยงเนี่ยเขาก็จะเข้าแถวเลยผู้ชายนะตั้งแต่กษัตริย์บรูไนแล้วก็ลูกชายลูกอะไรเนี่ยยาวประมาณสักสิบกว่าคนอ่าใช่เพราะผู้หญิงก็อีกห้องอ่าผู้หญิงก็จับมือกับผู้หญิงผู้ชายก็จับมือไป shake hand โอ้โหไปจับมือปุ๊บนี่ รู้เลยว่าโอ้โหได้รับพลังแบบไม่เหมือนกันนะการจับมือกับอ่าอันนี้นะแบบ
คนธรรมดาครับผู้มีผู้มีผู้มีบารมีนะ
ฮะ เออใช่เออแต่มาคิงคิงเนี่ยได้จับฮาวคิงฮาวายกับคิงบรูไนเนี่ยโอ้โหทำไมว่าอืมไม่ธรรมดาได้รับพลังมือเลยใครอยากจะมารับพลังมือเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวจะมาจะรู้ว่าจับมือนี่เป็นยังไงที่จริงอาจารย์ที่สอนรหัสชีวิตเนี่ยการจับมือเนี่ยเรารู้เลยว่าคนนี้ระดับไหนมีเงินกี่ล้านกี่แสนเราจะดูดมาได้เท่าไหร่นี่รู้หมดเลยอย่างเงี้ย
ฮะ ตายแล้ว
ที่จริงมันมีการเทคนิคเหมือนกันนะอันนี้
ตายแล้ว
สอนวิธีดูดด้วยใช่ไหมเออได้ได้ได้เดี๋ยวได้ อันนี้อย่าลืมนะต้องดูดออกมาได้มีเงินเท่าไหร่มาได้เฮียเอามาเนี่ยเฮ้ยมีหนี้เอาไปนะไม่เอา <laughs> ไม่เอานี่ไม่เอานี่ นี่นี่ต้องปัดไปกันนะ <laughs> ต้องดูดเอาละเอาเงินมาเยอะๆนะ
เออ ไอเอาเหมือนเล่นหนังอะไรนะที่ว่า ที่ว่ามีนาทีชีนานาทีชีวิตตายอ่ะ
อ่า
อ๋อชิปเหรอเขาฝังชิป
อ่านั่นแหละต่อต่อต่อชีวิตให้
เอาชิป
ต่อชีวิตได้
เออ ใช่มีมีนาฬิกาใช่ไหมใส่โอ๊ยเหลืออีกสามสิบนาทีจะตายแล้วโอ้ตายเลยรีบไปขอต่อเนี่ย
เออ รีบแตะมือกัน
รีบแตะมือโอ้เติมให้อาจจะเป็นไปได้นะต่อไปในอนาคต
นามบัตรอย่าลืมเช็ค
อืมนี่โอบามาอัน
ไป
เรื่องเรื่องเรื่องนี้ก็โหดนะ
นี้ด้านหน้าด้านหลัง น่าจะมีปัญหาเครียดหน่อยโอ้ยเป็นนายกใครว่าไม่เครียด
อืม
ให้แต่มาไปเป็นนะแต่มาก็ไม่เป็นหรอกเออ
ไปเป็นปีเดียวแก่เลยอ่ะ
ใช่ ใช่
ตอนตอนที่หาเสียงยังหนุ่มๆอยู่เลย
ผมหัวพอก็ อืม
สามชั่วโมงเลย
นี่อะไรนะ
สายหัว
อาโนไม่ใช่อาโนใช่อาโนไหม
อาโน
อาโน
อาโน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 นักแสดงนะตอนนี้เป็น
นักแสดง
ลักกี้
เป็นนายกรัฐไหนอ่ะไม่รู้รัฐ
แคลิฟอร์เนียไหม
แคลิฟอร์เนียใช่ใช่แคลิฟอร์เนีย
ถ้าจะไม่ผิด
อ๋อไม่เป็นแล้วตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นละเมื่อก่อนเล่นการเมืองอยู่
ครับ
อันนี้อันนี้นี่นี่ของใคร
พระจันทร์
ที่ว่าเมื่อกี้ยิ่งลักษณ์กับทักษิณเนี่ยเหมือนกันเลยไหม ออกแบบเนี่ยแต่มาว่าในความคิดแต่มาว่าต้องมีใครเล่นงานแกและออกนามบัตรให้แกเงี้ยเออที่จริงบางทีไม่จำเป็นต้องมีนามบัตรนะแต่คนต้องเล่นงานเงี้ยนะอ่ายิ่งลักษณ์อ่าอันนี้เป็นสตีฟจ็อบส์ สตีฟจ็อบส์ก็ตอนท้ายชอบสุดท้ายแกว่าอะไรนะที่แกทิ้งไว้สองสามคำเนี่ย ที่แกที่แกทำเงินหาเงินมาได้เยอะเนี่ยแต่เสียดายแกไม่ได้ใช้เงินหรือว่าอะไรที่มันมีคำแบบคมบาดใจคนน่าดูเลย
เอาไปเอาเอาไปให้โรงพยาบาล
ต้องต้องต้องดูของแจ็คหมาแจ็คหมาแจ็คหมาไหมคะ
ฮะ แจ็คหม่าใช่นามบัตรอ่ะ
ค่ะ ค่ะมีไหมคะ
แต่มาไม่ได้ยังไม่ได้ค้นดูแจ็คหม่ามีหรือเปล่า
ทำไมมันรวยล้นอย่างนี้
อืมโอ้มันรวยล้นจนแบบจีนมันอยู่จีนไม่ได้เลยเนี่ย
พูด รวยรวยล้นจริง
ไปอยู่ฮ่องกงจีนก็จะเอาเรื่องเหมือนกันนะเออ
ๆอืม
มันก็พูดยากเหมือนกันรวยเกินไป
โดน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 หลายคน
อ่า
ดาราก็โดนเริ่มโดนเก็บโดนเช็คบิลหลายคนนะ
ประเทศจีนใช่ไหมใช่มันรวยไปจนแบบว่า
ครับ
มันรวยเกินใช่ไหมคะ
มัน มันรวยเกินเออมันเงินไปกองให้
นางเอกดังๆนี่โดนเก็บหมดตอนเนี้ย
เหรอ
แล้วมันก็แปลกนะมัน
เออแปลกนั่นแหละมันมานี่เออ โอเคจบกันละ อันนี้อะไร
ไนกี้แอปเปิล
อ่าโลโก้อย่าให้มีกรอบ เข้าใจกรอบไหม กรอบที่ว่าอย่างกับเหมือนที่เราว่าเนี่ยอย่างกับเมื่อวานที่มีเส้นหนึ่งกรอบสองกรอบสามสี่ห้าวงเนี่ยถ้ามีกรอบปุ๊บมันเหมือนกับต้นไม้ที่ปลูกในกระถาง
อย่าตีกรอบ
อ่าแปลว่าคุ้นนะเรามาดูคุ้นเนี่ยแปลว่าไงนะ อ่าเนี่ยต้นไม้ที่อยู่ในกระถางอาตมาปลูกสิบปีปลูกห้าปีมันก็ต้นแค่นี้มันไม่สามารถโตโลเพราะรากมันก็ไม่ไปสามารถไปขยายไปที่ไหนละอ่าคือว่ามันมีขีดมีจำกัดต้นไม้ที่อยู่ในกระถางคือไม่สามารถถ้าเรามีโลโก้เป็นกรอบมีอะไรประกอบในบริษัทเราบ้านเราชื่อเราเสียงเราก็จะมีกรอบนะมันไม่สามารถขยายไป อ่าแล้วก็เราเคยเจอไหมอันนี้แปลว่าอะไร ฉินฟั่นหรือเปล่าอะไรเนี่ยแปลว่าคุก แปลว่าคนติดคุกอะไรเนี่ย คนคุกอ่ะนักโทษนักโทษ แปลว่านักโทษ นักโทษอยู่ในขีดจำกัดอยู่ในกรอบจะใหญ่จะโตจะอะไรเป็นเป็นและผบโจ้ผบผบโกโจหรือว่าอะไร ถึงจะใหญ่จะโตอะไรพอไปอยู่ในคุกเป็นไงบ้าง ฮะ
อืม
โดนอะไรโดนบีบแล้วจะทุบจะตีแล้วก็ โดนหมดเลยอะไรเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าคนคนคนติดคุกนักโทษอะสามารถที่ขยายได้ไหมห้องกันเนี่ยบางครั้งนอนก็แค่นี้ มันมันขยายไม่ได้นี่แหละคือว่าการที่ทำอะไรโลโก้หรือว่าอะไรเนี่ยมีกรอบมีอะไรพวกเนี่ยมันมีมีจำกัดมันไม่สามารถขยายได้นะ ต่อไปเรื่องสี สีนี่มันจะมีอยู่ห้าสีเราสังเกตเซเว่นอีเลฟเว่นกูเกิลหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะเน้นห้าสี ห้าสีนี่เขาเขาว่าธาตุห้ามีดิน ดิน ดินทอง น้ำไม้ไฟ เสริมกัน น้ำไปเสริมไม้ไม้เสริมไฟไฟเสริมดินดินเสริมทองทองเสริมน้ำมันก็ถ้าห้าสีครบเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าอะไรนะจะส่งเสริมกันจะส่งเสริมกัน
ดิน
แต่ถ้าในนามบัตรเรามีหลายสีเนี่ยแสดงว่าโอ้เราทำธุรกิจหลายอย่างหลากหลายทำทุกอย่างบางครั้งถ้าเจอใครอะไรเนี่ยทำทุกอย่างแต่ไม่ชำนาญสักอย่างอะไรก็มีสังเกตไหมเราเห็นโลโก้ของเซเว่นอีเลฟเว่นไหม
ดิน น้ำ ไม้ เรียกอะไรนะห้า
เซเว่นอีเลฟเว่นมีทุกอย่างเลยไหมเราจะซื้ออะไรนะเข้าเซ
ดินทอง
น้ำไม้ไฟ
เว่นปั๊บ ร้านเดียวจบเลย
ไม้
แต่ว่าถ้าที่อื่นเนี่ยบางครั้งก็ยังว่ามันไม่จบมันไม่จบ
ดินทองน้ำไม้ไฟ
ที่นี่เรานั่งมีกี่คนนะเวลาหนึ่งสองสามสี่
ดินทองน้ำ
หมอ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 กะเวา หมอกะเวา จะมารู้สึกหิวหิวอะไรสักหน่อยแล้วอยู่ในตู้เย็นชั้นห้องฟิตอ่ะเอามายกมาสัก สิบห้าอันก็แล้วกัน ซื้อเมื่อวานแล้วลืมกิน อันนี้จบแล้วเดี๋ยวเราแจกไอติมกินกันเดี๋ยวค่อยทำงาน <laughs> อ่าเนี่ยมีน้ำเสริมน้ำเลยนะน้ำเสริมไม้ไม้เสริมไฟไฟเสริมดินดินเสริมทองมันต้องสัมพันธ์กัน นะมันสัมพันธ์กันแต่ถ้าสีเนี่ยทางที่ดีเอาสองสีเอากี่สีแต่ต้องให้สีมันเสริมกันนะถ้าเราอาชีพด้วยกันแล้วกัน
ไม้
สมมติเราอาชีพรักษาเนี่ยเดี๋ยวเรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดพรุ่งนี้มะรืนนี้เพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันเกี่ยวกับ
น้ำ น้ำไม้แล้วอะไรนะคะ
นะน้ำส่งเสริมไม้ไงไหมตอนนี้เขียวหมดเลยไหมน้ำมาปุ๊บเป็นไงหญ้าเขียวต้นไม้เขียวหมดเห็นไหม
ดิน ดินส่งเสริมทอง ทองส่งเสริมน้ำน้ำ
พอ ไม้ตายแล้วปุ๊บเป็นไงบ้างไม้แห้งปุ๊บเนี่ยแต่มาเอาเผาอยู่ข้างหน้าบ้านเนี่ย
น้ำส่งเสริมไม้ไม้ส่งเสริมไฟ ไฟส่งเสริมดิน
เผาเสร็จแล้วไงเป็นไฟลุกฉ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 กใช่ไหมเผาเสร็จแล้วก็กลายเป็นอะไรนะ
ดิน
กลายเป็นดินเป็นกองขี้เถ้า จากดินขี้เถ้าปุ๊บสังเกตคนไปหาเงินหาทองอยู่ที่ไหนไปร่อนน้ำ กลายเป็นทองทองที่มา ที่เราใส่เป็นเส้นเส้นเนี่ยมาจากไหนมาจากดินนะขุดดินแล้วก็ร่อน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 เป็นทองที่ขุดเหมืองขุดทองขุดอะไรเนี่ยเห็นไหมเป็นทองจากที่ไหนมีทองเงินทองที่นั้นมีน้ำ เราสังเกตเมืองอยุธยาเมืองเชียงใหม่เมืองอะไรไหมทำไมต้องมีคูน้ำรอบรอบคือว่าเป็นเมืองเก่าเมืองแก่อะไรเนี่ยมีน้ำก็ถือว่ามีเงินมีทองไหลมาเทมาอะไรเนี่ยมันก็วนอยู่กันเนี่ยนะ
ทอง
โอเคอันนี้สีสองสีนี้ไม่ควรอยู่ด้วยกันสมมติว่าสีแดงกับสีสีแดงกับสีอะไรนะ สีแดงกับไฟกับน้ำไฟกับน้ำไม่ถูกกันน้ำมาก็ดับไฟเลยเห็นไหมน้ำดับไฟเมื่อไฟ ไฟกับอะไรไม่ถูกกัน ไฟกับทองไม่ถูกกัน ทำไมไฟกับทองไม่ถูกกันเพราะว่า
มันทำให้ทองละลาย
ไฟร้อนปุ๊บทองละลายเลยแต่ภาษาจีนว่า เจินจริงพระหัวเลี่ยนแปลว่าอะไรนะถ้าทองจริงเนี่ย มันไหม้ยังไง
ไม่กลัวไฟ
ไม่ไม่มันก็เคยมันก็คือทองอยู่ดีมันก็แถวทองก็ยิ่งแกร่งยิ่งกล้าต่อ
ทองแท้ไม่กลัวไฟ
อ่าก็
ไม่
ถ้าทองแท้มันก็ไปแต่ถ้าทองปลอมทองเลวทองทองเก๊นี่ก็แป๊บเดียวเจ๊งเลยอ่าไม่ใช่อ่าเนี่ย
อะไรนะคะ
แล้วก็ ทองนี่กลัวอะไรมีดกลัวอันเนี้ยไม้ไผ่กลัวอะไร
ต้อง
กลัวอะไร
ไฟกลัวมีดกลัวเหล็ก
ไม้ไผ่กลัวเหล็กนะ
อ่า
โดนมีดถึงจะต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนโดนเลื่อยโดนอะไรเฉือดไป อ่า โครมโคนไปแล้วทั้งป่าเลยนะนะ พอไม้ คมอะไรคมดินเราปลูกต้นไม้ไปปุ๊บนะเราขุดแล้วก็ปลูกไปดินเนี่ยแยกกันเลยเห็นไหมอ่าที่ไหนปลูกต้นไม้ปุ๊บมันจะไม่มีดินถล่มทลายละเห็นไหมอ่า และดินข่มน้ำเห็นไหมน้ำมาปุ๊บเรากระสอบดินกระสอบทรายกั้นไว้น้ำไม่สามารถไหลผ่านได้ละอ่า พวกนี้มันข่มกันถ้าสีสองสีเนี่ยพยายามให้ห่างกันแต่ถ้าสีเมื่อกี้เนี่ยเสริมกันนะข้างบนเนี่ยอันนี้เสริมกันอันนี้ข่มกันนี่คือว่ามันขัดกันมันจะตีกันในตัวในตัวแล้วก็หลบไป
อืม
อันนี้อันนี้ไหม โลโก้เห็นไหมโลโก้อะไรนะ Google เห็นไหม
Google
โลโก้เซเว่นเนี่ยเขาจะมีไอ้พวกนี้มัน มันถึงทำไมถึงสำเร็จอ่ะ เพราะว่ามันมีคนอะไรนะ อ่าอะไรเขาเรียกว่ามีคนมี
มีกุนซือกุนซืออ่า
สินแสมีกุนซือให้ เนี่ยมันไม่ธรรมดาเนี่ยเราเรียนแค่นำบัตรไปปุ๊บเนี่ยเราจะไปเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเป็นกุนซือให้หลายบริษัทได้เลยนะ ถ้าคนยอมรับฟังอ่ะแต่กับไอ้ซัมซุงเนี่ยเด็กๆที่มาขายประกันอาตมาเนี่ยที่จริงถ้าอาตมาว่า
ไฟสี สีทองน้ำสีฟ้า
ถ้ามันยอมบอกของหัวหน้าเฮ้ยไปหาอาจารย์นี่หน่อยสิ
ไม้สี
ค่ะ
ไปปรึกษาเอาออกนำบัตรให้อะไรนะพนักงานหน่อยอะไรหน่อยเนี่ยอาจจะดีขึ้นแต่เขาน่าจะมีกุนซือเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอาจารย์ผมจดก่อน
อ่าจดละ เอาแจกได้เลยนะกินไปด้วยเออไม่เป็นไรใกล้จบแล้วหมดละอ๋อยกมาหมดเลยใช่ไหม ละลายไหมฮะ มีมียี่สิบอันนะพออยู่แล้วเอาแจกเลยเอาทุเรียนให้อาตมา
อันนั้นอะไร
อ๋อ
สีเขียวอะไรอ่ะ
กิน
นะ
มากินอะไร
ไอ้ที่สี่อันนะ
ไม้
ฟังนี่สองอัน
ทุเรียน
เอาไม่ใช่
อาตมาเจ็บคอด้วยเนี่ยกินได้หรือเปล่า
กรอบอ่ะ
นะ
หมออ้อมกินได้ไหม
ชื่อนามสกุล
กินได้เดี๋ยวให้หมออ้อมรักษากลางคืนก็พอแล้ว
ได้แล้ว ก็ใส่เพิ่มแล้ว
ชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมล
อ๋อไม่นานค่ะไม่เกินสิบห้านาที
ใกล้จบแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
อยากได้เงินก็เอาเบอร์โทรตัวเองลง
ดูว่าจะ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 คอยต้องคอยตัว
เบอร์โทรตัวเองลงตรงนี้
จะเอาสีไหนก็เอาเลยมีมีทุกสีเลย อ้าว
งั้นเฟซบุ๊กกับไอจีก็ไปอุปถัมภ์ไป
ต่อไปรู้สึกจะจบละ
เอาเอานี่เอาทางสีชาติ
สร้างชื่อเสียง
อ่า
เลย
อ่าได้
เนาะ
ฟ้า
ขอบคุณครับ
เห็นไหมบางครั้งนี่
อุปถัมภ์นี่คือ
ค่ะ
อาตมาไปเจอข้างหลังข้างอะไรนะ
อุปถัมภ์ก็ต้องให้เฟซบุ๊กเป็นคนอุปถัมภ์อ่ะ
ข้างในเนี่ยมันมีจะมีข้างบนนี่เป็นฟ้า
สีเขียวไหมอ่ะมันอร่อย
ตรงกลางเป็นดิน
ได้ค่ะ
ตรงกลางเป็นคน
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้อะไรนะ
ข้างล่างนี่เป็นดิน
ไอเมมชื่อ
ทุเรียน
ฟ้ากับบนกับดินเนี่ย
คุณคุณชื่ออะไรนะ
ใช่มะนาว
อันนี้มันก็ไม่รู้ความหมายอะไรนะคือว่าบางครั้งมันต้องสมดุล
ไม่ใช่มะนาว
ใช่ไหมพี่กระเหว่ามะนาวไหม
กันนะ เบื้องบนเป็นฟ้าตรงกลางเป็นคน
พี่มะนาวพี่กระเหว่าหนูขอสีม่วง
เรากับคนเนี่ยสัมพันธ์กันอะไรดีกัน
ได้ค่ะ
เห็นสีม่วงแล้ว
เหมือนกับรหัสชีวิตที่จริงมันจะมีนะรหัสฟ้ารหัสดินรหัสคน รหัสคนนี่เราอยู่ตรงไหนเราก็จะไปต้องปรับคลื่นให้เข้ากับ สภาพแวดล้อมทุกที่เลย
คือหมายความว่า
โอ้โหทุเรียนของแท้
เดี๋ยวนะพระอาจารย์ว่า
ฟ้านี่หมายถึงถ้าเราอยู่
จริงเปล่า
ชื่อเราอยู่ข้างบนอ่ะ
พระอาจารย์ว่าอะไร
คือ
เหนือฟ้า
นั่งลง
เออ
อ๋ออันไหนทุเรียน
เสียได้ใช้ได้
พี่กระเหว่า
ถ้าเราอยู่ตรงคนแล้วก็เป็นคนธรรมดา
ขอสีม่วง
เรียน
เออใช่เออได้แล้วก็ถ้าอยู่ข้างล่างนี่โอ้โหติดดินเป็นคน
ไหมมะนาวไหม
กินไปเลย
ติดดินฮะ
ไม่ work
ไม่ work เลยใช่เออเอาแล้วนะใครมาดูนะสมมตินามบัตรง่ายๆนะใครอยากอยู่เหนือฟ้าก็ให้ขึ้นช่องในเซนหนึ่งส่วนสามใครอยากเป็นคนธรรมดาธรรมดาก็เอาไว้ประมาณอุปถัมภ์ไปตรงกลางนะมีแต่ช่วยเหลือคนอื่นนะช่วยเหลือข้างบนช่วยเหลือข้างล่างช่วยช่วยช่วยต่อไปแต่ถ้าใครอยากติดดินคนติดดินเป็นหมอติดดินหมอเดินดินหมอดินนั้นไม่อยากไปไหนก็เอาชื่อไว้ใต้ดินเลย
อยากเหลือเข้า
อันนี้อันนี้ของอาตมาเพิ่งได้เรียนจากคุณอ้อยเมื่อกี้นะคุณอ้อยบอกว่าถูกไม่ถูกไม่รู้เลย หัวเราะ เอาไปบรรทัดเมื่อกี้ปอตุ้ยบอกแล้วเกิดแก่เจ็บตายทุกเกิดแก่เจ็บตายทุกเนี่ยมันมันอะไรนะให้ให้อะไรนะ
ไอ้กอเนี่ย
สิบสองบรรทัดเอ๊ะเจ็ดบรรทัด
ให้สิบสองได้เจ็ดบรรทัดหกบรรทัดอะไรนะ ที่จริงไอ้บรรทัดนี่อาตมาก็เอามาเสริมที่จริงไอ้ไอ้พวกฮงจุ้ยที่เรียนมาเลเซียไม่มีอาตมาไปอะไรนะทำไมต้องเกิดแก่เจ็บตายทุกที่ไหนได้เพราะคนจีนเนี่ยถ้าขายเขียนป้ายวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยเขาต้องอะไรนะ อีเซินเออเหล่าเซินนี่แปลว่าอะไรเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายทุกเกิดนะไหมเรานี่เกิดแก่เจ็บตายทุกเกิดแก่นะมันจะมีอยู่มันจะมีนะชื่ออะไรอะไรเขาจะเอาพยายามจะต้องใส่อะไรพยางค์
ไม่ มันเปื้อนหมดแล้วกางเกงอ่ะโอ้แม่เบิง
ตก
ห่วย
สมมติว่าเจ็ดตัว
งอน
หกตัวไม่งั้นก็เอา
ตรงตัว
อะไรสิบเอ็ดตัวสิบสองตัวอะไรเพราะอะไรเปล่าเพราะว่ามันจะทำให้ลูกหลานที่อยู่เนี่ยมีเจริญรุ่งเรืองมีแต่ มีแต่เหลือกินเหลือใช้มีแต่อะไรป้ายป้ายวิญญาณเขาจะเขียนอาตมาเลยก็เอามาใส่เลยสมมติว่าของอาตมานี่อะไรนะเรานับเลยเกิดแก่เจ็บตายทุกเกิดแก่แก่อมตะนิรันดรทางนี้เกิดแก่เจ็บตายทุกเกิดแก่เจ็บตายทุกเกิดอันนี้เกิดกับแก่ เกิดได้มีเกิดมีแก่ แก่นี่อมตะนิรันดรอะไรเนี่ย สรุปแล้วจุ๊บอ่านี่เมื่อกี้โปรตุ้ยก็คุยไปแล้วไม่ใช่อ่ะเรื่องอันนี้แปลว่าอะไรนะประตูนะเราเห็นไหมประตูที่เนี่ยประตูสมัยก่อนจะเป็นประตูเหมือนกับที่ห้องกุฏิอาตมาเนี่ยที่ใครนะคุณกาวาไปขอยืมนอนกันสองสามคืน กุฏิเนี่ยประตูเนี่ยเปิดเข้าไปเป็นไงบ้าง มันจะนี่ถ้าปิดปุ๊บเป็นไงนะปิดปิดอันนี้แปลว่าปิด อืม ปิดอะไรไหมปิดนี่ภาษาเก่าอันนี้ปิดภาษาใหม่กวน อ่าปิดละ เหมือนกันเราทำนามบัตรทำไมเราต้องไปเปิดตรงนี้เห็นไหมไปเราต้องไปเปิดช่องช่องตรงนี้เพราะว่าเราต้องทำธุรกิจต้องให้คนเข้ามาหาต้องให้ลูกค้าเข้ามาเราต้องเปิดถ้าเราปิดไปเมื่อกี้เมื่อกี้ของใครของใครนั่นอย่างกับโอบามาเห็นไหมมีมีอะไรตัวหนังสือไว้ตรงนี้ปุ๊บ
ก็กินคนเดียวขอมา
มันปิดอ่ะ
คนเดียว
แต่ปิดนี่หมายถึงว่าเขาไม่ต้องการให้คนเข้ามาหา
อืม
เขาต้องถ้าเข้าไปหาเนี่ยก็ไม่ง่ายไม่มันยากเขาจะเข้าไปหานี่ยาก
ตัวตัวหนังสือเขาจะเล็กเล็กนิดนึงค่ะ
อ่าใช่ใช่ไหม
คือให้เข้าไปได้ เหมือนกันแต่ว่า
อ่า
มีปิด
ใช่มีปิดมีช่องเล็กนิดเดียวใช่
อย่างนี้ถ้าเป็นพวกข้าราชการหรือพวกผู้ใหญ่อ่ะ
อ่าใช่
ก็จะมีปิดนิดนึงเพื่อจะให้เขามีเลขานั่งห้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออถูกแล้วถูกแล้วเออถูกแล้วต้องมีเลขามีคนรับโทรศัพท์จะจะจะเข้ามาต้องผ่านสแกนก่อนต้องผ่านบริการก่อนกว่าจะมาก็หนึ่งสองสามต้องเวลาโอ้โหนี่แหละทำไมคนใหญ่คนโตว่าเราจะไปเจอเนี่ยมันต้องมันต้องมี step เยอะอะไรเนี่ย
เบียร์มาเลย
นะ
ใครนะ
โอเค
เบียร์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่า lucky number อ่าให้เวลากินไอติมอ่าเดี๋ยวเราจะมาคุย lucky number เกือบจะลืมแล้วนะเนี่ยอ่า lucky number นี่เราจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเอาให้ให้ให้กินไอติมกันนะแต่มาก็หิวแล้วไม่ใช่อะไรอ่ะ
เอาพักก่อน
พักก่อนพักก่อนอ่ะ โอ้ไอติมจะมาละลายหมดเลย โอ้โอ้ไปไหนละไปไหน
พระอาจารย์ไปแอบซื้อตอนไหน
ดีไปไหม
ฮะ
ไปแอบซื้อตอนไหน
แอบอะไรนะ
แอบซื้อแอบซื้อ
โอ้ตั้งซื้อตั้งแต่วาแล้วแต่มาเปิดไปอ้าวจะไอติมแต่ว่ามีใครมาไปเอามาแจกลืมเลย
ไม่ อยาก
อ้าวไอ้ไอ้มั่งมีไอ้ไอ้ไม่ได้มั่งมีไอ้นี่มันไม่ได้กินนะ
มารวย
เป็นนม
มันก็ มันก็ปอกไอติมมันหรอก
อ้วน อ้วนคือ
แน่นอนนะ
อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้มันสักอันหนึ่งเดี๋ยว ถ้วยไปไหน
มาเกติม
ถ้วยไปไหน โอ้ไอ้เรื่องนี้มันชอบมากมันเนี่ยเนี่ยมันวิ่งไม่ต้องไม่ให้มันกินหรอกถืออะไรเงี้ยมันวิ่งตามตลอด น้ำลายไหลเลย เดี๋ยวเอาถ้วยไปไหนถ้วยถ้วยอยู่นี่
มาเกติม
อืมเดี๋ยว
อ๋อไฮโซแต่
หมาเมืองหนาว
หมามึงหนาวต้องถึงหิมะ
มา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 นี่มาดู
พระอาจารย์ต้องไปลอกน้ำแข็งให้กิน หมาเมืองหนาว
มามาเนี่ยกินดีๆให้
หาแฟนให้มันแล้ว
หาแล้วเหรอ
อ่ะนั่งลงนั่งลง
พันทางหรือพันแท้
นั่งลง
แพ้เลย
นั่ง sit down เออ
โอ้โห
เนี่ย
หมาเริ่มหมาเกลียวหมาบ้าง
แม่
มาเดี๋ยวนั้น
Sit down.
หมาหมาหมาเมืองนอกก็ต้อง พูดภาษาอังกฤษ
โอ้ ยัง
คิดได้ไงเนี่ย
มันรู้เนี่ยเรากินไอติมมันรีบไปขอเลย
ดูหนูก็ดู
จะลิ้นชี่อยู่เลย
แต่ตัวดำเหมือนกัน นั่งมีมือ ชอบกิน
ถ้าแต่มันมันมันเหมือนปกติทำไม
จองไปละจองไปละ โอ้ แกมันมารวย
อ้าวเหรอ
ไม่มาตั้งนานไม่มาวัด มาวัด
ไหนไหน
จองไปละ
มาวัดอะไร
ยังยังง่ายกินนะโบตัวเอง
มาวัด
มาวัด
ดาวหวานใจเยอะ ใจเยอะ
อร่อยอ่ะพอดีเลยเนี่ย